แม่บอกว่าสิไปใส่กระไดได้นี่
ไปใส่กันยากบัดนี้เว้ย
เออ ลองเพลงเลยพร้อมโอนมูซี่พร้อมโอน ตีน้อยข้างมอกรุงเทพเลยซอ
โอ้ย
เผื่อได้มองผู้บ่าวสาวน้อยเออรอดอยู่ไหนล่ะ
ที่เราไปวันนั้นไง
จริงเหรอมองกรุงเทพข้าง
อุ้ยที่เราไปวันนั้นไม่ได้ไป พักก่อนแม่
ไม่ใช่เราไปคนละสาขา
เรายังไม่ไปเรายังไม่ไปไหนเลย
สาขาไหนมีหนุ่มนะ
ก็สาขามองเทพตรงข้ามปั๊มไง
บอกหน่อยสาขาไหนมีหนุ่ม
นิ่งๆหน่อยค่ะ ขอโทษขอร้องอย่าล็อกและ
สอบมองแต่ผู้เฒ่าบอเด้อ
ไปไงโอเคไปหาปลานี่ละ
<laughs> ซอแปลกๆนะเวลาอยู่กับบอสไม่เหมือนตอนอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อุ้ยคืองามแท้
เอ้าแบบไหนไม่เข้าใจ
แต่งหน้าไปกินอะไรใครจะแต่งหน้าไปไหนคะ คุณอรดีแต่งหน้าไปไหนคะ
หนุ่มบอยสาขากีดหมูได้บอกไม่มี ไม่เอา ขนาดเขายังแซวสาวได้เลยเขามองสาวได้ทำไมเราจะมองไม่ได้เนาะก็วินวิน ปิดไฟจะมืดไหม อุ้ยสวย <laughs> ใจกันเลยหนุ่มเยอะ บอมี่ดอก ซอไปหากินข้าวกินอะไรให้อิ่มพักผ่อนนะจ๊ะอย่าแอบหนี